สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ใบนี้เนี่ยใส่ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จใส่รูปถ่ายนะคะ หรือว่าจะใส่พระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ช่วงนี้ก็รีวิวกรอบทองเยอะหน่อยนะคะพอดีว่ามีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าที่เด็ดที่ใจของใบนี้นะคะ ก็คือด้านบนนะคะเขาฝังเพชรแท้อยู่นะคะแล้วเพชรเนี่ยไม่ใช่เม็ดกระจิ๋วนะคะ เม็ดใหญ่อยู่พอตัวเลยนะคะ เม็ดละประมาณ 6-7 ตังค์ทั้งหมด 3 เม็ดนะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวมาต่อเลย ด้านข้างนะคะเขาก็แกะลายแบบนี้ คือสภาพของใบนี้ก็สภาพดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นกรอบทองมือ2นะคะ ไม่มีค่าแรงค่าสี ด้านล่างนี่ก็จะเป็นงานลงยานะคะ ก็ครบเลย งานลงยาแล้วก็ลงยาไม่กระเทาะด้วยนะคะ ทั้งแกะลายเอ่ยทั้งลงยาเอ่ยแล้วก็ฝังเพชรแท้ด้วยนะคะใบนี้กรอบทอง แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างเขาก็ แกะลายแบบนี้ค่ะ ชึบก็ท่านไหนที่มีพระใส่ได้เนี่ยเดี๋ยวคินจะมีวัดขนาดความกว้างความสูงของกรอบทองไว้ในคลิปนี้นะคะ ก็ประหยัดค่าแรงค่าสีไปได้เยอะเลยนะคะ ก็เลี่ยมใช้ได้สบายๆนะคะ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็แกะลายเดียวกันเลย ชึบ รอบใบนะคะ ด้านล่าง ถ้ากรอบทองเนี่ยจะไม่มีบานพับนะคะ ตลับเนี่ยก็จะมีบานพับนั่นเองนะคะ แล้วก็กรอบทองจะมีฝาหน้าฝาหลังนะคะชึบแล้วก็ด้านบนนะคะ เป็นห่วงของเขานะคะ ห่วงก็สภาพดีอยู่นะคะ แล้วห่วงก็ค่อนข้างหนาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่แล้วด้านหลังก็จะเป็นฝาหลังนะคะ ที่เอาไว้เลี่ยมพับหลัง นี่ค่ะ ใส่รูปถ่ายก็สวยนะคะ ทรงนี้หรือว่าท่านไหนมีพระรุ่นทรงที่ใกล้เคียงใส่ได้เนี่ยก็เชียร์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นฝังเพชรแท้ด้วยนะคะ ก็เก๋กรุบ คือจะเป็นแบบท่านไหนชอบอยากได้ฝังเพชรแท้แต่ว่าไม่หนักมากนะคะ ไม่หนักเท่าตลับก็กรอบใบนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ เรามาวัดขนาดกันดีกว่านะคะ ก็ ชึบ ขนาดนะคะ ความกว้างที่หน้าจอของกรอบทองนะคะ อยู่ที่ 2.8 เซนแล้วก็ความกว้างตรงกลางนะคะ 2.8 เซนแล้วก็ ขนาดความกว้าง ความสูงของกรอบทองนะคะ ที่หน้าจอน้องไม่โฟกัส ขนาดความสูงอยู่ที่ 3.8 เซนนะคะ กว้าง 2.8 สูง 3.8 นะคะ ที่หน้าจอ แล้วก็ด้านในนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 3.3 เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 4.7 เซนนั่นเองค่ะ ก็ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะลืมเลยว่าน้ำหนักนะคะของใบนี้อยู่ที่ 6.67 กรัมนะคะ ก็กำลังดีเลยนะคะ ก็ หรือว่าท่านไหนอยากสั่งทำตลับทองกรอบทอง หรือว่าอยากสอบถามตลับทองกรอบทองมือสองรุ่นอื่นๆนะคะ สอบถามได้ทาง LINE @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ค่ะ ก็ร้านนะคะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะเผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ หรือมาแลกเปลี่ยนหรือมาลองตลับนะคะ ก็ยินดีให้บริการมากๆเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ก็วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อ